บอสบิ๊กชี้แจงดราม่าเรื่องป้อนกุ้ง บอสบิ๊กแจงแล้ว บอสเป็นคนเข้าใจง่ายไม่คิดอะไร อย่าไปทัวร์ลงผู้หญิงนะ เพิ่นกะม่วนตามประสาเพิ่น ไปเที่ยวต้องสนุกเอนจอยตั่วพี่น้อง มื้อนี้ทางบอสบิ๊กค่ะพี่น้อง ได้ออกมาเว้าชี้แจงดราม่าเรื่องผู้หญิงนั่งข้างๆ เฮ็ดโตสนิทสนมที่ชาวเน็ตหรือหลายๆ คนบอกว่าบ่เหมาะสม มื้อนี้ทางบอสบิ๊กได้ออกมาชี้แจงแล้ว มีคลิปบางช่วงบางตอน ไปฟังคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชี้แจงกันจ้า
FC เมื่อวานนี้ใช่ไหม เมื่อวานนี้มีการไปนั่งแพ
เลยเยอะไปเลย
มีการไปนั่งแพ แล้วแบบว่าไปกินข้าวใช่ไหม ก็มีการดื่มสังสรรค์กัน ไม่รู้ว่าหมอลำเพิ่นชื่ออย่าง ไปเจอกันเทื่อแรก กินข้าวกันก็เหมือนเทื่อแรก เห็นในคลิปออกมาว่าเนี่ยแหละ อย่าไปหายเพิ่นเด้อ สังสรรค์ปาร์ตี้พี่น้อง มันเป็นงานวันเกิด รุ่นพี่นี่ล่ะ รุ่นพี่ในขอนแก่นหมู่บ้านนี่ คุณแม่นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยเซาแพสามลำ แบบที่แรกกับบอสโนดกับพี่บอยศรีชัย ก็เลยไปเอนเตอร์เทน ไปสร้างความสุข แล้วอันนี้นู่นนี่นั่นที่เราไปม่วนล่ะ แต่ว่ากับมีภาพออกมาเนาะ ก็ไลฟ์สดนั่นแหละ ไลฟ์สด แต่เราก็ไม่คิดอะไร เพราะเราก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ ตามภาษาเรา เรียวๆ เรียวๆ ก็เลยย่ามถึงเมืองกับมวล มันเอฟซีเขาอยู่หลักตลอดมาก ตาพี่ออกมาก อันนี้นุ่นเนาะ นาราจิตตัง เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำ ก็สิม่วนกินม่วนแป่นไปตัว หามั่วเพื่อไป ไม่เคยทานข้าวข้าวพามาก่อน เพิ่งทานครั้งแรกเมื่อวานนี้ แต่สำหรับผม ผมไม่คิดอะไรนะ เพราะว่าผมไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าก็กินแล้วก็จบ เมื่อวานนี้ก็กินแล้วก็จบ ปาร์ตี้จบ งานเลี้ยงเลิกคือเลิกนี่นะ กับบริมีอย่าง เพื่อนกับม่วนจอยนำข่อย ส่วนตัวผมไม่รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว แต่เมื่อวานนี้ไปเจอกัน ก็เอนจอย แต่ยอมว่าเราเสียงดีนั่นน่ะนี่ ไม่รู้จักมาก่อนเด้ เห็นกันดูอยู่ มาจอกมาแจกอยู่แต่ว่า ไม่ได้เลือกกันนะ แต่ว่าเป็นเพื่อนฟินแลนด์นะ เข้ากับคนไวอยู่แล้ว บวกมารยาทด้วยเราก็ต้องมันหม่วนใจจอยกับทุกคนอยู่แล้วเขาจะมี หลานมิสเตอร์คำไผ่ว่ามีหลานมิสเตอร์คำไผ่ เรากับปากมากกับมวลอย่างเดียว ไม่อยากให้ไปเม้นว่าเพื่อนเพราะว่า เพื่อนก็อยู่วง พ่อวงแม่เฮา วงระเบียบวาทะศิลป์มันบอกนั่นแหละ เพื่อนก็เป็นตัวแทนระเบียบมาขึ้นนี่ไปเลย คอนเสิร์ตยังหลังเนี่ยแซมตัวค่อยของมัน ป๊าดกำลังตื่นเขาพอดีจังหวะ
หลังจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ชี้แจงดราม่าแล้วนะคะ ชาวเน็ต FC ต่างมาคอมเมนต์บอกว่า เป็นโสดไปก่อนใช้ชีวิตหนุ่มให้เต็มที่ อย่าหาห่วงผูกคอ ที่ผ่านมาก็แย่อยู่แล้ว ลูกโตขึ้น เขาจะมาหาเอง เพิ่นว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อธิบายว่าไปงานด้วยกัน แล้วก็ไปล่องแพกับพวกพี่ๆ นะคะ นี่ได้ยินแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าจะเอาเมีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันไม่งามค่ะบอส ทั้งท่าทาง ทั้งสายตา มันดูเจตนาไม่เป็นธรรมชาติ อันนี้เห็นด้วยค่ะ น้องเขาเห็นว่าอยู่ว่าเราไลฟ์แต่เข้ามาสู้กล้องมาก แล้วคนที่ไปเม้นว่าน้องคือ FC ฝั่งเราจริงๆ เหรอคะ หรือว่ามีพวกตีเนียนอยากมาว่า FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บิ๊กก็คงไม่อยากให้มีดราม่าเลย พูดว่าอย่าไปว่าน้องผู้หญิงเลย ตอนนั้นในไลฟ์บิ๊กเขาก็ดูระวังตัวอยู่นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีแต่ FC แหละจ้า จักแม่นหยังพากันแซะอยู่ มันสิเฮ็ดให้คนซัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขนาดไม่รู้จักกันกับนาง นางกล้ามากนะบอส เราไม่ว่าอะไร แต่พอนางเข้านั่งเริ่มหน้าเสีย ผู้หญิงนำกันเขาเบิ่งออก แพ้เสียงในหัวเลย ฮ่าฮ่า บิ๊กไม่คิดแต่ผู้หญิงไม่แน่ ไม่ดราม่าถ้าไม่มีคลิป มันก็ต้องมีติชมกันบ้าง เพราะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะ ส่วนน้องผู้หญิงเขาก็ทำตามใจเขาเอง ไม่ระวังก็ต้องยอมรับคำดราม่าบ้างละ จะให้เงียบๆ กะต้องบ่มีคลิปออกมาให้เห็นเท่านั้นละจ้า จบ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะ บางครั้งก็ทำตัวเองแล้วเผยแพร่เป็นสาธารณะ คนเขาสามารถวิจารณ์ได้ โทษเขาไม่ได้ ใช่ FC จริงๆ ก็เกินจะดราม่าอะไร คนไปเที่ยวสนุกเพื่อนกันทั้งนั้น จ้องจะจับผิดกันนั่นแหละ สงสารผู้หญิงบ้าง หัวอกด้วยกัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เขาเป็นหมู่กันทั้งนั้น จงใจประชิดตัวเอาแสง ดราม่ายิ่งทำให้คนรู้จัก ฉันยอมโดน FC อีกฝั่งด่า ไม่มีราคาค่ะสาว บอกเลยรู้สึกอยากเบะปากแรงๆ คันแข้ว เพิ่นว่านะคะเนาะ ภาพสายตาจิกกล้องยังติดตาแม่อยู่เลย เพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า การเป็นแฟนคลับที่ดีและหวังดีกับศิลปินสามารถทำได้ดังนี้ 1 สนับสนุนผลงาน 2 ให้กำลังใจ 3 เคารพความเป็นส่วนตัว 4 ไม่สร้างความกดดัน 5 ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี การเป็นแฟนคลับที่ดีจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแฟนคลับและศิลปิน และยังช่วยให้ศิลปินมีกำลังใจในการสร้างผลงาน น้องบิ๊กไม่คิดแต่แววตาผู้หญิงก็อ่านออก บอสไม่คิดอะไรแต่ผู้หญิงเกินงาม ไม่สนดราม่าจ้า ธรรมดา แต่อยากให้เธอไปต่อแถวคนที่ว่าน้องเขาพยายามเข้าหา เป็นเรานะ ถ้าอยากมีคนสนิทเพื่อนสนิทก็จะทำให้เห็นแบบนี้แหละ ง่ายๆ คือ อยากมีเพื่อนและจะไม่แอ๊บหรอก น้องเขาก็น่ารักดี ไม่ถือว่าเกินไป แต่อยากบอกว่าไปต่อแถวค่ะ ผู้ชายอาจจะไม่คิดเพราะคนเข้าหาเยอะอยู่แล้ว และดูผู้เซฟตัวเองตลอด ตัดภาพมาฝั่งหญิงแทบจะเข้าสิงกลืนลงท้องได้คงกลืนไปแล้ว และสายตาที่จิกกล้องตลอดคงได้กระแสแหละ เพราะถ้าเจอกันครั้งแรกหญิงทำได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาชี้แจงแล้วเด้อจ้า